คำแนะนำการทำ Sale page marketing Sale page marketing เป็นวิธีการโปรโมทและขายสินค้าหรือบริการผ่านหน้าเว็บหรือเพจที่ออกแบบมาเป็นเว็บเพจเฉพาะเพื่อส่งเสริมการขายและโฆษณาสิ่งของขายของคุณให้กับกลุ่มเป้าหมาย วิธีการทำ Sale page marketing มีขั้นตอนหลายขั้นตอนต่อไปนี้คือขั้นตอนหลักๆ 1. ออกแบบและสร้างเพจ สร้างหน้าเว็บหรือเพจที่มีดีไซน์ที่มีความเป็นมืออาชีพและใช้รูปแบบที่เหมาะสมสำหรับผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ รวมถึงข้อมูลสินค้าหรือบริการที่ชัดเจนและเรียบเรียงได้เข้าใจง่าย 2. สร้างเนื้อหาและข้อเสนอ เพิ่มข้อมูลที่เน้นคุณสมบัติและประโยชน์ของสินค้าหรือบริการของคุณ รวมถึงรายละเอียดราคาและข้อเสนอพิเศษ โปรโมชั่น หากมีการใช้ภาพถ่ายและวิดีโอคุณภาพสูงช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับเพจ 3. เพิ่มฟอร์มการติดต่อและสั่งซื้อ สร้างฟอร์มหรือปุ่มสำหรับการติดต่อหรือสั่งซื้อสินค้า ให้ลูกค้าสามารถระบุข้อมูลติดต่อและที่อยู่เพื่อการจัดส่ง และเพิ่มระบบการชำระเงินออนไลน์ถ้ามี 4. เพิ่มสิ่งบ่งชี้และเครื่องมือวิเคราะห์ ติดตั้งเครื่องมือวิเคราะห์เว็บไซต์ เช่น Google Analytics เพื่อติดตามการเข้าชมและพฤติกรรมของผู้ใช้ เพื่อปรับปรุงและปรับแก้หน้าเพจให้เหมาะสมกับความต้องการของลูกค้า 5. การโฆษณาและโปรโมท ใช้การโฆษณาออนไลน์เช่น Google Ads Facebook Ads หรือโซเชียลมีเดียในการโปรโมทหน้าเพจของคุณ และเน้นการตลาดให้กับกลุ่มเป้าหมายของคุณ 6. การติดตามและการประเมินผล ตรวจสอบผลและประสิทธิภาพของหน้าเพจโดยตลอดเวลา และปรับแก้เนื้อหาและกิจกรรมการโฆษณาเพื่อเพิ่มการแปรผลและยอดขาย Sale page marketing เป็นกลยุทธ์ที่มีประสิทธิภาพในการเสนอสินค้าหรือบริการแก่ลูกค้าออนไลน์ และควรเป็นส่วนสำคัญในยุคดิจิทัลที่เราอยู่ในปัจจุบัน เพื่อเพิ่มยอดขายและสร้างความสำเร็จในธุรกิจของคุณ